นี่นะครับภาพบรรยากาศช้างไทยนะฮะ ตอนนี้ก็ กำลังมีการโชว์นะครับ โชว์ช้างนะฮะ แล้วก็เป็น ภาพชาวต่างชาตินะฮะชาวต่างชาติ เข้ามาร่วม เป็นผู้พิทักษ์ นะฮะ นี่นะครับมูลนิธิ นี่นะครับ บรรยากาศรอบๆ
เดี๋ยวรอเขาชนกันก่อนนะ พร้อมย่างตัวเข้า เอาช้างน้อยลง
ยังไม่ถึงกลางอ่ะ
หืม
มันดูไม่กลางๆไงหรือว่ามันบี้เบี้ยวอะแอร์คุณบี้
อืม